ยังแทงไม่โตเลย
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธวัชชัย ชาแนลครับผม ถ้าเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามคนที่ยังไม่กดช่วยกดติดตามกับผมด้วยครับผม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมครับผม หลังจากนี้ไปสิเป็นการ เว้านั่วหัวม่วนนะครับ เข้ามาครับผม เข้ามาเว้านั่วหัวม่วนครับผม
เที่ย
อะไร โอเค ศึกษาแล้วเรา แม่ครับดูหน่อยแม่ เข้าไปดูแม่ไปล้างถ้วยก่อนไป เข้าไปดูหวยไป แม่ ไปล้างถ้วย
พรุ่งนี้แม่หยุดพรุ่งนี้แม่ลาวันนี้แม่ทำงานอยู่
โอ้ ชีวิต ชีวิตของ หนุ่มยูทูบเบอร์น้อย
ธวัชชัย
ต้องมาล้างถ้วยซักผ้า ชีวิต บ่มีหยังสิ เบิดคำสิเว้าพี่น้องเอ้ย มีเมียก็ส่ำบ่มีเมีย มีเมียไว้ใช้ อย่างเดียว พี่น้องว่าบ่ครับ ตายตายตาย ตอนนี้รอ รอท่านผู้ชมครับผม สิมีไผน้อเป็นผู้โชคดีครับรายแรก สิเข้ามาครับ รับชมครับ มาครับมา ถ่ายอยู่ครับ ถ้าคนชมอยู่ตอนนี้ ผ่านไปแล้ว สองนาทีครับผม ที่ยังไร้วี่แวว ท่านผู้ชม ที่จะเข้ามาให้กำลังใจ อนาคตมันมืดมนเสียเหลือเกินครับ ถึงสิมีแสงไฟอยู่ข้างหน้าข้างหลัง แต่ในหน้าจอก็คือจั่งสิมืดมน สองนาทีผ่านไป ทีรีเลยครับบัดนี้ ทีรี <laughs> บั้งไฟล้านทีรี โอ้ หนึ่งล้านดวงใจ ขึ้นคือผู้โชคดีครับผม หนึ่งล้านดวงใจที่เข้ามานะตอนนี้ ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ โอ้โห ทีรีเลยบัดนี้ มีทีรี เขากรีบเมฆครับ ทีรี ทีรี อ้าว พี่น้องเอ้ย หายเบิดจ่อย โอ้ เห็นข่อยนั่งเว้าผู้เดียวอยู่ว่าข่อยบายกันเนาะ น้องเอ้ย ตอนนี้เรากำลังสะสม หลักกิโลครับผม หลักกิโลเนี่ยโอ้ยหลายแห่งครับ หาใส่หลักกิโลครับ สี่พันโลตอนนี้เพิ่งจะ หลักสองครับผมหลักสองอีกสองครับผมหาใส่แล้วครับพี่น้องเอ้ย ทำให้พี่น้องเขามานับหนุนกับ ทีรี่ลีเรือครับ หนึ่งล้านดวงใจนะตอนนี้ครับผม คุณคือผู้ที่ เผยตัวตนหรือเปล่าไม่เผยครับ มาคือบังไฟเนี่ยครับมาทีรีลงกับทีรีไปเลยวันนี้ ตายละพี่น้องเลย ยามขึ้นก็อย่าหลงยามลงก็อย่าท้อครับผมพี่น้องสู้ต่อไปครับ ถึงสิมีหลักศูนย์ อยู่หน้าจอผมก็บ่เป็นหยัง ก็ถือว่า ยามลงครับผม ถ้ายามขึ้นมันก็สิขึ้นมาครับผมตอนนี้
ล้างถ้วยกันไปแม่
เอาโทรศัพท์นี้
เราเลยไม่จะดูอยู่
เดี๋ยวค่อยดู ไปล้างถ้วยมันเสร็จก่อนเราค่อยมาดู
ไม่เอา
นี่ถ้วยเนาะ
พรุ่งนี้ถึงจะล้าง
น้ำกินได้ไหม
น้ำไม่มีนั่นไงน้ำ
อ๋อ เองเอาทิ้งเหรอแม่เมื่อกี้กินได้หมดเลย
ไหน
เมื่อกี้เนี่ย
อะไรเมื่อกี้
หวานเมื่อกี้เนี่ย
ทิ้งแล้วไงกูไปทิ้งไม่ใช่หรอ
เอา นึกว่าเองจะกิน
ทิ้งแล้วไงกูไปทิ้งไม่ใช่หรอ
เรียบร้อยครับที่นี่เลยป่ะเนี่ย มาครับมาอะไรครับเนี่ยโอ้ขอบคุณมากครับเชฟอัน เชฟอันอะไรลิงยกมือครับโอ้ยสุดยอด ตอนนี้ ตอนนี้เรามีหนึ่งล้าน คนชมแล้วครับหนึ่งล้านดวงใจ
น้ำก็อยากอาบเลย
โอ้ อืม ฝากกดไลค์นะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจสองไลค์สองกำลังใจครับเป็นกำลังใจที่ดีครับนะตอนนี้ มิดซีดี อาจจะสิบห้านาทีพอครับวันนี้ครับเพราะอะไรครับ ดีกว่าปล่อยเวลาทิ้งไปครับผมนะครับ ตอนเรา ตอนนี้เรามีสองล้านเอ้ย สองพันผู้ติดตามครับผมแต่ชั่วโมงเราไม่ถึงนะครับชั่วโมงเรามีแค่ สองพันครับผม ยังขาดอีกสองพันนะครับ ยาวๆไปครับมันเนี่ย สำหรับชั่วโมงครับ ชีวิตยังไม่สิ้นต้องดิ้นรนกันต่อไปครับผม สู้จนกว่าลมหายใจสุดท้ายเราจะเหลือ YouTube นี่เป็นอะไรที่ทำแล้วมันยากที่สุดเลยนะครับผม วันนี้มาแสดงครับผมแสดง วันศุกร์ครับผมวันศุกร์ วันศุกร์สีอะไร อืม หนึ่งล้านไลค์ หนึ่งล้านดวงใจที่อยู่กับผมนะตอนนี้ขอบคุณมากๆครับคนที่เข้ามาชมย้อนหลังก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจที่ เสียสละเวลามีค่าของคุณมา ให้กับเวลามีค่าของผมครับผม ขอบคุณมากๆพรุ่งนี้ มื้ออื่นหวยออกนะครับพี่น้อง มื้ออื่นหวยออกเอาสิเดี๋ยว มาจุดธูปของหวยดีกว่านะครับ มาจุดธูปไปแม่แม่เอาธูปธูปไม้พ่อหน่อยแม่พ่อจะจุดธูปแล้ว แม่ แม่เอาธูปธูปไอ้นั่นธูปอะไรนะที่หลวงพ่อเอามาจากหลวงพ่ออะไรนะ เอามาจุดของหวยไปเร็วนี้ใครเข้ามาดูก็ขอให้ถูกหวยรวยกันทุกคน นะครับ วันนี้เราจะมาใบ้ตัวเลขครับผมเดี๋ยวผมจะพาใบ้ตัวเลข นะครับวันนี้คน วันนี้วันที่สามสิบ วันที่สามสิบมิถุนายนสองห้าหกหก นี่ครับ อันนั้นคืออะไรแม่ ของพ่อป่ะ นี่ครับ โอ้โหเรามีสามสามครับผม งวดนี้จะเป็นงวดแรก นะครับงวดนี้จะเป็นงวดแรก ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ นะครับงวดนี้จะเป็นงวดแรกที่ผมจะจุดผมได้มาสามดอกนะครับ กับหลวงพ่อ นี่ครับโอ้โห เอฟ ซี โอ้โหนี่ครับ นี่คือ เอาเห็นบ่ล่ะนี่ใช่ล่ะ นี่คือพญานาคครับผม นี่ครับพญานาคครับผมมากับธูปนี่นะครับ มากับธูปครับผมนี่ อันนี้เป็นยันท้าวเวสสุวรรณ นะครับเดี๋ยวผมจะพามาแกะครับผม รอครับรอท่านผู้ชม สาธุสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยเทวดาอารักษ์ ทั้งหลายทั้งปวงท่านเจ้าสวงพระทรัพย์ท่านใส่เทวะท่านปีเสียนะครับท่านสังกัจจายครับผม โปรดดลจิตดลใจดลบันดาลให้ธูปสามดอกนี้ ที่ข้าพเจ้าจะหยิบ นะครับที่ข้าพเจ้าจะหยิบธูปสามดอกนี้ครับ เดี๋ยวสิเอามาจุดนะครับ เดี๋ยวสิเอามาจุดบอกหวยครับใบหวย ล่างเอาบ่ เรียบร้อยแล้วครับมาครับผู้ใดเข้าเมืองคลิปนี้ครับขอให้ถูกหวยเลยเงินเลยทองครับถูกหวยมืออื่นครับวันที่หนึ่งครับ โอ้ยคราวนี้ เมื่อกี้ขึ้นมาสองล้านดวงใจครับผมแต่ตอนนี้ก็หายไปแล้วครับผม ตอนนี้ก็หายไปแล้วนะครับ อันนี้เราได้มาจากไหนนะ แม่ทุ่มอันนี้ได้มาจากไหนแม่ อะไรนะ หลวงพ่อรวย อ๋อครับธูปนี่ได้มาจากหลวงพ่อรวยครับผม ไปวัดหลวงพ่อรวยมากครับผม เขา เขามาฝากเขาไปวัดเขามาฝากครับผม เขามาฝากเราครับเราก็ ฝากต่อท่านผู้ชม ครับผม มาพี่น้องครับมาพี่น้องพี่น้อง มาครับพี่น้อง เอ่อ นี่คือครับผม ยัน นะครับผม นี่ครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ มาคลิปนี้มีสาระครับผม มีสาระมีรุ่นคลิปนี้ ไลฟ์สดครั้งนี้มีรุ่นครับท้าวเวส พระยันท้าวเวสสุวรรณมีไว้บูชา กับบ้านเรือนป้องกัน ภูตผีปีศาจและคุณไสย ทั้งของอาถรรพ์ต่างๆครับผมเนี่ยครับ ท้าวเวสสุวรรณ เป็นมหานิยมจะเกิดผลลาภ เป็นมงคล อันประเสริฐดีนักแลนะครับ ท้าวเวสสุวรรณครับพี่น้องมาครับคลิปนี้สิมาหาอะไรครับขอโชคขอลาภ เราได้มาจุดมาสามดอกครับผม ตอนนี้ผมมีคนเมืองนอกพี่น้องเลย เอามีคนเมือง ลงไหลเลยครับพี่น้องเลย เอามีคนเมืองสิลงไหลได้บัดนี้พี่น้อง เอาไว้จุด ยามใดเนาะ มิดซีรีเลยพี่น้องเอ้ย คือมามิดคือมามิดแท้พี่น้อง อ่ะบทจุดครับ บทจุดบทจุดการเงียบครับผม ขอโทษขออภัยนะครับ มันคนเมืองกะจุดไปก็ได้ซ้ำนั่นนะครับถ้ามีคนเมืองหลายก็สิจุด ฝากให้กำลังใจด้วยครับคนที่เข้ามารับชมครับขอบคุณมากๆครับทุกการรับชมครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมคลิปนี้สิบสามนาทีเอาจากสิบห้าครับอีก นาทีครึ่งครับบอกน่วงหัวมวน ก็ฝากครับผม ฝากช่องนะครับธวัชชัย ชาแนลครับผม ให้กำลังใจนะครับ พูดคุยทักทายครับผม เดี๋ยวเราก็สิได้ไปลุยอย่างอื่นต่อครับตอนนี้ พักผ่อนเสมอครับมื้อหวยออกถูกถูกหวยรวยเงินได้ทองกันทุกคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอ้า จบลงเพียงเท่านี้ครับผม ร่ำร่ำรวยรวย ถูกหวยครับวันที่หนึ่งสาธุครับสวัสดีครับ